สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับครูเล็กนะคะ วันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆไปรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้นำพอเพียงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้กับครูเล็กเลยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูเล็กขออนุญาต share screen ก่อนนะคะ
ก่อนยัง ไม่มีก็เลยนะ
อ่าเด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ผู้นำพอเพียงค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผู้นำพอเพียงครูเล็กจะพาเด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆกับความพอเพียง ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
น้อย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  น้อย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  น้อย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  น้อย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 
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทย คิดก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอ พอดีพอดีไม่มีโอเวอร์ โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
น้อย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  ไทยแลนด์เราอยู่กันได้ พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กัน นี่แหละคนไทย คิดก่อนทำระวังรอบคอบ รู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอ พอดีพอดีไม่มีโอเวอร์ โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง
พอเพียงก็คือเพียงพอ Happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ พอเพียงก็คือเพียงพอ Happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียง พอดีพอดีไม่มีความเสี่ยง อยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับแฮปปี้พอเพียงนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้เด็กๆมาเรียนรู้กันเลยค่ะจากเพลงนะคะว่าผู้นำพอเพียงเป็นอย่างไรนะคะสิ่งแรกเลยต้องมีความพอประมาณพอประมาณในเรื่องอะไรคะเด็กๆความพอดีนะคะความพอดีเป็นยังไงไม่มากจนเกินไปและไม่น้อยจนเกินไปนะคะเด็กๆนะยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเด็กๆรับประทานอาหารนะคะ เวลาเด็กๆตักข้าวมารับประทานอาหารนะคะเด็กๆก็ต้องตักพอประมาณให้พอดีนะคะถ้าเด็กๆตักมากเกินไป เด็กๆก็กินไม่หมดมันก็เหลือนะคะหรือถ้าเด็กๆตักน้อยเกินไปเด็กๆก็จะทานไม่อิ่มนั่นเองนะคะเด็กๆต้องตักให้พอประมาณนั่นเองนะคะ อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ในเรื่องของการใช้ชีวิตความพอประมาณนะคะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจความพอประมาณในครอบครัวของตัวเองความพอดีนะคะจ่ายมากเกินไปก็ไม่ดีจ่ายน้อยเกินไปก็ลำบากนั่นเองนะคะเด็กๆโตขึ้นเด็กๆจะเข้าใจมากขึ้นกับความพอประมาณนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเด็กๆมาดูความมีเหตุผลต่อเนื่องมาจากความพอดีนะคะความพอประมาณมันอยู่บนพื้นฐานของการมีเหตุและผลนั่นเองนะคะเด็กๆทุกอย่างเลยเหตุเกิดขึ้นอย่างไรผลก็เกิดตามเช่นนั้นนั่นนะคะที่ครูเล็กบอกเมื่อกี้ว่า เหมือนเวลาเราตักอาหารมาทานหรือตักข้าวมากินนะคะเด็กๆเด็กๆก็ต้องตักพอประมาณถ้ามากเกินไปเหตุตักมากเกินไปมันเหลือแล้วก็ทิ้งก็เสียดายใช่ไหมคะถ้าเด็กๆตักน้อยเกินไปเด็กๆก็ทานไม่อิ่มนั่นเองนะคะมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะอ่ะทีนี้มาดูผู้นำพอเพียงต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีเป็นยังไง ต้องไม่ทำในสิ่งที่เราเสี่ยงเกินไปแล้วก็ ดำเนิน การอย่างรอบคอบนะคะแล้วก็ต้องมีความรอบรู้ความรอบรู้ ทำให้เรารอบคอบและทำให้เราระมัดระวังในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะความรู้เป็นสิ่งสำคัญและสิ่งสำคัญของผู้นำพอเพียงนั่นก็คือคุณธรรมความดีนะคะเด็กๆสิ่งแรกเลยเราต้องมีความเพียรนะคะจะทำอะไรเราต้องมีความเพียรและความพยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะคะและเพียรแล้วต้องมีความมานะอดทนนะคะเหมือนเด็กๆเรียนหนังสือเด็กๆก็ต้องมีความเพียรความอดทนความมานะนะคะซึ่งจะทำให้เด็กๆประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะและที่สำคัญเลยนะคะคุณธรรมที่สำคัญที่สุดที่ทำให้โลกอยู่อย่างสงบสุขนะคะเมืองไทยอยู่กันอย่างมีความสุขนั่นคือความซื่อสัตย์สุจริตไม่คดโกงนั่นเองนะคะเด็กๆไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของเราหรือไม่ไปโกงของคนอื่นนั่นเองนะคะและที่สำคัญเลยบนโลกใบนี้จะสดใสถ้าทุกคนรู้จักแบ่งปันนั่นเองนะคะคนที่มีก็แบ่งปันให้กับคนที่ไม่มีนั่นเองเขาเรียกว่าน้ำใจนะคะเด็กๆนั้นผู้นำพอเพียงต้องรู้จักความพอมาพอประมาณต้องมีเหตุผลและก็ต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีและต้องมีความรอบรู้และมีคุณธรรมที่ดีนะคะเด็กๆอ่ะวันนี้สำหรับผู้นำพอเพียงนะคะครูเล็กเสนอเพียงแค่นี้แล้วสัปดาห์หน้านะคะครูเล็กก็จะมาพูดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะทีนี้วันนี้เด็กๆก็มาทำแบบฝึกกับครูเล็กนะคะแบบฝึกเสริมทักษะนะคะเริ่มแรกเลยทักษะการคิดนั่นเองนะคะทักษะการคิดทำอะไรเล่มนี้เลยค่ะเด็กๆแบบเรียนเลขคณิตนะคะหน้าไหนบ้างเด็กๆมาดูหน้าห้าสิบและหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นการบวกหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะเป็นการบวกโดยวิธีขีดนะคะแทนตัวเลขไม่ยากเลยนะคะแล้วก็เติมคำตอบลงในช่องว่างและหน้าห้าสิบเอ็ดก็คือหาผลบวกนะคะหาผลบวกแล้วตอบคำถามลงในช่องว่างนั่นเองนะคะเริ่มต้นจากหน้าห้าสิบกันก่อนนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูตัวอย่างเห็นไหมคะสามนะคะขีดสามขีดแทนเลขสามนะคะแทนตัวเลขสามขีดสี่ขีดแทนตัวเลขสี่นะคะและเอาขีดมารวมกันนะคะสามขีดบวกกับสี่ขีดรวมกันได้เจ็ดขีดเขียนตัวเลขแทนด้วยเลขเจ็ดนะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อแรกเลยนะคะสามขีดสามขีดแทนตัวเลขสามนะคะศูนย์ไม่ต้องขีดนะคะและคำตอบสามขีดบวกศูนย์ขีดก็ได้สามขีดนะคะเขียนตัวเลขแทนด้วยเลขสามค่ะเด็กๆอ่ะข้อต่อไปค่ะเลขสอง ขีดสองขีดแทนเลขสองบวกตัวตั้งเลขสองขีดสองขีดแทนเลขสองตัวตั้งแล้วเด็กๆก็นับขีดรวมกันว่าเด็กๆขีดไปทั้งหมดกี่ขีดนะคะสองขีดรวมกับอีกสองขีดกลายเป็น สี่ขีดนะคะเด็กๆสี่ขีดเขียนตัวเลข ได้เป็นเลขสี่นะคะสองบวกสองก็เท่ากับสี่นั่นเองนะคะข้อต่อไปข้อต่อไปค่ะ อ่าข้อต่อไปสี่บวกสองนะคะ ขีดเลขสี่อ่าแล้วก็ขีดสี่ขีดแทนตัวเลขสี่นะคะและตัวตั้งคือสองเราก็ขีดสองขีดแทนเลขสองนะคะ เด็กๆก็เอาขีด ที่เด็กๆขีดมารวมกันนะคะ สี่ขีดรวมกับสองขีด กลายเป็นหกขีดนั่นเองนะคะสี่บวกสองก็เขียนตัวเลขได้เท่ากับหกนั่นเองนะคะต่อไป สองขีด บวกกับอีกสามขีดนะคะรวมกันเป็นห้าขีดนะคะสองบวกสามเท่ากับ ห้านั่นเองข้อต่อไป สองขีดเห็นไหมเด็กๆดูตัวเลขนะคะขีดแทนตัวเลขเลขหนึ่งหนึ่งขีดสองขีดกับหนึ่งขีดกลายเป็นสามขีดสองบวกหนึ่งก็เท่ากับ สามนั่นเองนะคะอ่ะข้อต่อไป ข้อต่อไปสี่ขีดนะคะแทนเลขสี่แล้วก็สี่ขีดแทนเลขสี่ นะคะสี่ขีดบวกกับสี่ขีดรวมได้เป็น แปดขีดนั่นเองนะคะ รวมแล้วสี่บวกสี่ก็เท่ากับแปดนั่นเองนะคะ อ่าห้าขีดนะคะต่อไปตัวตั้งห้าขีดรวมกันเป็น สิบขีดเด็กๆก็เขียนตัวเลขห้าบวกห้าเท่ากับสิบนั่นเองนะคะฝึกโดยการใช้ขีดแทนตัวเลขนั่นเองนะคะขีดสองขีดขีดเจ็ดขีดรวมกันเป็นเก้าขีด นั้นสองบวกเจ็ดก็เท่ากับเก้านั่นเองนะคะ ข้อต่อไปหกขีดหกขีดเลยค่ะเด็กๆสามก็คือขีดสามขีด เอามารวมกันกลายเป็นเก้าขีดนะคะหกบวกสามก็เท่ากับเก้าต่อไปห้าขีดนะคะ ต่อไป สามขีดรวมกันเป็นแปดขีด คำตอบที่ได้ห้าบวกสามเท่ากับแปดค่ะอ่ะต่อไปสี่ขีด หกขีดมารวมกัน เป็นสิบขีดนะคะสี่บวกหกเท่ากับสิบ ข้อต่อไปนะคะ หนึ่งขีดบวกกับอีกห้าขีด เราขีดไปทั้งหมดหกขีดนะคะรวมกันหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกค่ะต่อไปสามขีด อีกสามขีดรวมกันกลายเป็นหกขีดสามบวกสามเท่ากับหกนะคะ เจ็ดขีดบวกกับอีกสามขีดรวมกันสิบขีดเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบค่ะเด็กๆทีนี้หาคำตอบนะคะเด็กๆเด็กๆคิดเลยค่ะว่าตอบยังไงโดยใช้ให้เร็วที่สุดนะคะเด็กๆเล็กจะเริ่มแล้วนะคะสองบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ ห้าเก่งมากค่ะอ่ะต่อไป สามบวกสามเท่าไหร่คะ หกเยี่ยมมากเลยค่ะต่อไป สี่บวกสี่เท่ากับเท่ากับ แปดค่ะต่อไป สี่บวกศูนย์เท่ากับ สี่นั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมากเลยต่อไปเลยค่ะต่อไปเลย สี่บวกหนึ่งเท่ากับ ห้านะคะต่อไป ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่ากับ หกเก่งมากต่อไปต่อไป ห้าบวกศูนย์เท่ากับ ห้านั่นเองค่ะ สามบวกสี่เท่ากับ เจ็ดโอเคค่ะเด็กๆเก่งมากเลยบวกไปพร้อมกับครูเล็กเลยนะคะอ่าต่อไป สามบวกห้าเท่ากับ ติ้ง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 ตองติ้งตอง แปดนั่นเองเก่งมากเลยต่อไปสี่บวกสองเท่ากับ เท่ากับอะไรนะ หกค่ะเก่งมากเลยต่อไป สี่บวกสามเท่ากับ เท่ากับอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เจ็ดเก่งมากเลยเด็กๆตอบไปพร้อมกับคุณครูนะคะต่อไปสี่บวกห้าเท่ากับ เท่ากับเก้าเป็นการบวกแนวตั้งนะคะเด็กๆตัวตั้งและก็ตัวบวกแล้วก็ผลบวกนั่นเองนะคะอ่ะตัวตั้งหนึ่ง ตัวบวกคือห้าผลบวกที่ได้คือ คือคือหกนั่นเอง อ่าตัวตั้งห้าตัวบวกสอง ผลลัพธ์ที่ได้คือเจ็ดค่ะเด็กๆ ต่อไปตัวตั้งห้าตัวบวกสาม ผลบวกที่ได้คือแปดค่ะ ต่อไป ตัวตั้งห้าตัวบวกสี่ ผลบวกที่ได้คือเก้านั่นเองนะคะเด็กๆการบวกก็คือการนำมารวมกันนั่นเองนะคะอ่ะ ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ พัฒนาภาษาไทยนะคะเด็กๆ หน้าที่ สิบห้าและหน้าที่สิบหกค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระเอ แล้วก็หัดอ่านกันนะคะ หัดเขียนแล้วก็หัดอ่านสระเอเป็นสระเสียง เสียงอะไรนะ เสียงยาวค่ะเด็กๆสระเอจะวางไว้หน้าพยัญชนะนะคะ มาเริ่มหน้าสิบห้ากันเลยค่ะเริ่มแรกเลย กอเอ เอเห็นไหมคะเด็กๆสระเอจะอยู่หน้านั่นเองนะคะหน้าพยัญชนะหน้ากอไก่กอไก่เป็นพยัญชนะนะคะ อ่ะต่อไปรอเอ เร ทอเอเท หอเอ เห ยอเอ เย ซอเอเซ อเอเอ ชอเอเช ลอเอเล รอเอเรไม่เอเร นะคะ ขอเอเขเอไม่โทเค และปอเอเปไม้จัตวาเปนะคะเด็กๆให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะแล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะฝึกเขียนฝึกอ่านและระบายสีนั่นเองอ่ะหน้าต่อไป เขียนสระเอแล้วก็ฝึกหัดอ่านเป็นคำควบนะคะปอลอเอเปร นะคะ กอเอเก รอเอเรเก เร หออาบอหาบ รอเอเรไม่เอกเรหาบเร นะคะขออาขาปอเอเปไม่จัตวาเป ขาเป นะคะทออะทะ ลอเอ เลทะเล จอรออะจอระขอเอเขไม่โทเค จอระเคนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะฝึกเขียนฝึกอ่านและระบายสีให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วเด็กๆเอาสมุดขึ้นมาค่ะวันนี้ลองทดสอบพัฒนาการเด็กๆคลิปสักห้าข้อนะคะ อ้าวเด็กๆเขียนเสร็จแล้วไปดูกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวคุณเล็กลืมบอกนะคะว่าให้เด็กๆเขียนกอไก่ขอไข่หรือคอควายข้อที่ถูกต้องลงไปในข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะอ่ะเด็กๆมาดูนะคะเอาตัวอย่างนะคะถ้าเด็กๆเลือกกอไก่ เด็กๆก็ เขียนกอไก่ลงไปนะคะเขียนลงกอไก่ลงไปข้อที่หนึ่งถ้าเด็กๆเลือกกอไก่กอไก่ถูกนะคะโอเคนี่ตัวอย่างนะคะเด็กๆมาดูกันเลยค่ะพัฒนาการเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ข้อแรกนะคะ เลขแปดเขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไร กอไก่ขอไข่หรือคอควายเด็กๆเลือกหนึ่งข้อนะคะ อ่าเด็กๆเลือกหนึ่งข้อนะคะ และอาทิตย์หน้าเดี๋ยวครูเล็กก็จะมาเฉลยให้ฟังนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป เลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะข้อที่สอง หนึ่งสองสาม จุดจุดจุดเติมตัวเลขที่หายไปเลขอะไรหายไปคะ กอไก่เลขสี่ขอไข่เลขห้าคอควายเลขหก อ่าเด็กๆเลือกข้อไหนคะกอไก่ขอไข่หรือคอควายเด็กๆไปเขียนเลยนะคะ อ่ะข้อต่อไปค่ะข้อที่สาม อ่าหนึ่ง ดูนะคะดูปลาคือจำนวนใดปลาที่ปรากฏอยู่หน้าเด็กๆนี้คือจำนวนใดกอไก่สี่ ขอไข่ห้าคอควายหกอ่ะเด็กๆดูว่า มันกอไก่สี่ไหมขอไข่ห้าหรือคอควายหกอ่ะเด็กๆลองไปตอบนะคะ อ่ะข้อที่สี่ห้าหกเจ็ดจุดจุดจุดเติมตัวเลขที่หายไปค่ะตัวอะไรที่หายไปคะ กอไก่สองขอไข่แปดคอควายหกนะคะ กอไก่หายไปก็คือเลขสองขอไข่หาย เลขที่หายไปเป็นเลขแปดก็ขอไข่ถ้าเป็นเลขหกก็คอควายเด็กๆไปเขียนคำตอบเลยนะคะข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายค่ะง่ายมากเด็กๆตอบได้หมดเลยนะคะเก่งมากการบวกเด็กๆบวกเก่งแล้วนะคะสี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะกอไก่ห้าขอไข่หก คอควายเจ็ดอีกรอบนะคะข้อที่ห้า สี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่ผลลัพธ์ที่ได้เท่าไหร่นะคะผลบวกกอไก่ห้าขอไข่หกคอควาย เจ็ดนะคะเด็กๆ โอเค นะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคเด็กๆอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้ก็ แค่นี้เดี๋ยวเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ เราจะมาเจอกันในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะวันนี้เล็กไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันวันพฤหัสหน้านะคะ วันพฤหัสค่ะวันพฤหัสที่จะถึงนี้ไม่ใช่วันพฤหัสหน้านะคะวันพฤหัสนะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ